สวัสดีค่ะ แม่จะมา พูดถึงเรื่องตัวเลขนะคะ หลังหวยออกเนาะ คือแม่เสียดายมากเลยนะคะ วันที่หวยออกกับวันก่อนวันหวยออกอะ แม่คิดนะคะ คิดอยากจะอัดอัดคลิปเกี่ยวกับโค้ด เบี้ยแก้ของแม่นะคะ โค้ดเบี้ยแก้ก็คือจะมี ทั้งหมดสามตัวเลยนะคะ เบี้ยแก้มีสามองค์ ให้แฟนองค์หนึ่ง องค์แรกนี่จะเป็น ห้า เจ็ดหกแปด นะคะ องค์ที่สอง หนึ่งสี่เก้าห้าเก้านะคะ องค์ที่สามจะเป็น เดี๋ยวนะคะ ห้าหกเจ็ดเจ็ด นะคะ ก็คืออยากจะอัดคลิปให้ให้ให้ ให้ดูก่อนหวยออก แต่ว่า คิดไปคิดมาแล้วกลัวกลัวไม่ออก เดี๋ยวกลัวแบบคนดูเขาแบบรำคาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อัดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อัดหรอก เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหน เรามาพร่ำพูดแต่ตัวเลขอยู่นั่นนะไม่ออกสักทีนึง เดี๋ยวคนจะเบื่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่อัดดีกว่านะคะ บวกกับที่แม่ฝันฝันเห็นเบี้ยแก้นะคะ ที่ที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะ อ่ะลองเข้ากลับกลับไปย้อนดูคลิปนะคะ มีคลิปหนึ่งที่แม่ลงไว้ตอนกลางคืนอ่ะ แม่อัดตอนกลางคืนเลยพอลูกหลับก็มาอัดให้ฟัง นะคะ ว่าฝันเห็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ จะมี หอยยาวๆนะคะ แล้วก็มีเบี้ยแก้อยู่ในนั้นสามองค์ แม่ก็ตีเป็นเก้าสามจริงๆหอยก็ตีเป็นห้าเนาะแต่แต่เรามาตีเองก็คือเป็นห้านะ มีห้ามีสามมีเก้ายังไงต้องมีอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่ก็ตามเลขเบี้ยแก้นะ ตัวเก้าห้าเก้าอะค่ะ เพราะว่าแม่มั่นใจว่าต้องมีสักงวดหนึ่งที่เขาออกอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ออกจริงๆ ออกห้าเก้าก็ได้ห้าเก้านะคะห้าบาท แล้วก็ได้หกห้าแม่กลับหัวด้วยนะ <laughs> หกห้าได้ห้าบาท นะคะ แม่ก็ได้เท่านี้ค่ะ พอพอต่อยอดเป็นเบี้ยยาไส้ เพราะว่าเราสวดพระคาถาไม่เยอะมากนะคะ เราสวดพระคาถา เงินล้าน สวดบ้างไม่ได้สวดบ้าง พระคาถาพลิกดวงเนี่ยค่ะ สวดสองบทเนี้ยคู่กัน นะคะ แล้วก็แม่ก็สั่ง ตัวลูกประคำมา เพื่อที่จะพยายาม หาวิธีให้ตัวเองสวดมนต์ให้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้จะไปรับศีลแปดก่อนนะคะ ยังไงแม่ขอจบคลิปก่อนเนาะ มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเท่านี้ แล้วก็ถ้าแม่ฝันดีหรือหลังจากที่แม่ไปรับ ไปรับศีลแปดนะคะ มาถือเจ็ดวัน เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเดี๋ยวยังไงแม่จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ยังไงแม่ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ